สวัสดีครับ วันนี้ จะมาสาธิตการป้อนสเปค เครื่องตั้งศูนย์ Hofmann I-geoliner นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น I-geoliner นะครับ การป้อนก็คล้ายๆกันนะครับ วิธีการอันดับแรก หนึ่ง ให้เลื่อนไปที่ ปุ่ม ลูกศรคลิก คลิกซ้ำ นะครับ ที่ปุ่มเดิม นะครับย้ำไปที่ปุ่มเดิม โอเค จากนั้น ให้เลือกที่คำว่าบวก สัญลักษณ์บวกอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ อ่า คลิกเข้าไป จากนั้นก็จะโชว์สัญลักษณ์หน้าต่างนี้ออกมา จากนั้นเราก็เริ่มใส่ปีพศรถรุ่นที่เราต้องการ อันนี้ผมจะป้อน ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ อ่า ใส่ปีพศ ใส่ ยี่ห้อ อ่า ใส่ตรงนี้ว่า Mazda ใส่ตรงนี้ว่าปี สองพันยี่สิบ ผมจะใส่รุ่น ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ จากนั้นนำสเปคที่เราได้มา อย่างเช่นในขั้นตอนนี้ผมจะได้มุม camber ขึ้นมา เราจะคลิกในช่องนี้ ก็คือลบ ศูนย์จุดสามสาม โอเค ผมพิมพ์ลบ ศูนย์จุดสามสาม กดเครื่องหมายถูก เครื่องหมายถูกตรงนี้ อ่า มันก็จะมาโชว์อยู่ตรงนี้ อ่า โชว์ห้องนี้นะครับ ลบ ศูนย์จุดสามสาม สองจุดก็คือตรงนี้ด้วย กดถูก อ่า มันก็จะโชว์ลบ ศูนย์จุดสามสาม จากนั้นให้ดูส่วนของพิกัดเผื่อ พิกัดเผื่อมันจะมีคำว่าส่วนที่น้อยที่สุดและค่าต่างสูงสุดนะครับ ค่าน้อยสุดๆด้านขวา และ นี่ครับ ด้าน ด้าน ด้านล้อด้านขวา อันนี้คือล้อด้านซ้าย ค่าต่างน้อยกับค่าต่างสูงนะครับ ค่าที่ผมได้มาก็คือ อ่า ค่าต่างหนึ่งองศา ดังนั้นเราคลิกตรงนี้ค่าต่างน้อยสุด นะครับ ลบ ศูนย์จุดสามสาม ลบไปอีกหนึ่งองศาก็จะกลายเป็นลบ หนึ่งจุดสามสาม กด enter ก็ได้นะครับขั้นตอนนี้ อ่า มันก็จะขึ้นมาลบ หนึ่งจุดสามสาม ใส่ทั้งสองข้างเลย ลบ หนึ่งจุดสามสาม โอเค ค่าต่างสูงสุดสูงสุดบวกไปอีกหนึ่งองศาก็จะกลายเป็น อ่า คลิกก่อนนะครับ ศูนย์จุดหกเจ็ด กด enter ทั้งสองด้านนะครับ ศูนย์จุดหกเจ็ด กด enter ค่า caster ที่ได้มาคลิกในห้องนี้นะครับ สี่จุดสองแปด คลิก สี่จุดสองแปด กด enter ทั้งสองด้านเลย สี่จุดสองแปด กด enter ค่าเผื่อหนึ่งองศาเหมือนกัน นะครับ ก็เป็น สามจุดสองแปด สามจุดสองแปด ด้านนี้เป็น ห้าจุดสองแปด อ่ากด enter นะครับ จากนั้นมุมโทที่ผมได้มาคือ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ใส่เข้าไป หนึ่งจุดหนึ่ง กด enter ค่าต่าง สี่จุดสอง ค่าต่าง สี่จุดสอง นะครับ ค่าต่างน้อยสุดก็จะกลายเป็น สามจุดหนึ่งศูนย์ ติดลบด้วยนะครับ นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะกลายเป็น ห้าจุดสาม กด enter ในส่วนนี้ในกรณีที่มีเฉพาะค่ามุมล้อหน้าก็สามารถกดเครื่องหมายถูก ที่ตำแหน่งนี้ได้เลย แต่ถ้ามีมุมล้อหลังด้วยจำเป็นที่จะต้องป้อน สำหรับรถรุ่นนี้แคมเบอร์ที่เขาให้มาของล้อหลังนะครับ ก็คือ ลบ หนึ่งจุดสี่แปด ก็ใส่เครื่องหมายลบ หนึ่งจุดสี่แปด อ่ากด enter ลบ หนึ่งจุดสี่แปด ค่าความต่างหนึ่งองศาลบหนึ่งสี่แปดก็เป็นลบสองสี่แปด นะครับ อันนี้ก็ลบศูนย์จุดแปด ค่าสูงสุดนะครับ ค่าโทที่ได้มาก็คือ ห้าจุดหนึ่ง ค่าโทแสงนี้นะครับ กด enter ค่าต่าง ห้าจุดสาม ก็เป็น สิบ จุดสี่ ลบ ศูนย์ จุดสอง นะครับ เมื่อป้อนทุกอย่างครบถ้วนแล้ว ให้เลือกคลิกที่เครื่องหมายถูก ก็กดตกลง จากนั้นเราเข้าไปตรวจสอบดูว่าที่เราป้อนไปมีหรือยัง โดยปกติแล้วมันจะเข้าไปอยู่ในห้องนี้ นะครับ อยู่ในห้องของส่วนตรงนี้ เมื่อกี้ที่เราป้อนเราดึงข้อมูลมาจากนี้นะครับ ให้คลิกตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็จะกลายเป็นคำว่า จะกลายเป็นคำว่าเลือก หมุนลูกกลิ้งลงมาที่คำว่า Mazda อ่า ที่ Mazda นะครับ คลิกเข้าไป คันที่เราป้อนเมื่อกี้ ก็จะอยู่ตรงนี้ละ ดับเบิลคลิกเข้าไปดูว่ามันมีสเปคหรือยัง โอเค ถ้าตามที่เราป้อนถูกต้องทุกอย่าง ถือว่าเสร็จเรียบร้อย ในกรณีที่บางสาขา ที่หน่วยของเครื่องตั้งศูนย์ไม่ได้เป็นแบบองศาร้อยอาจจะเป็นองศาลิปดา วิธีการปรับตั้ง โดยให้เพื่อนๆ เริ่มจากเลื่อนลูกกลิ้งนะครับ แท็บตรงนี้ เลื่อนมาให้เจอรูปของคอมพิวเตอร์กับรูปเฟืองตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป จากนั้น ใช้เมาส์เลื่อนมาที่สัญลักษณ์นี้ ทำการปรับเซตมุมโทของคุณเป็นรูปแบบไหนนะครับหน่วยองศาทศนิยมองศาลิปดา ส่วนเครื่อง ส่วนใหญ่แล้วมุมโทจะตั้งไว้เป็นมิลลิเมตรนะครับเพื่อความชัวร์ตรงนี้นะครับ หน่วยที่เราต้องแก้ก็คือ camber caster ก็คือตรงนี้ ของเราเป็นหน่วยองศาลิปดาเราก็คลิกที่องศาลิปดานะครับช่องที่สอง อ่าให้ขึ้นสัญลักษณ์ไฟสีเขียวอย่างนี้ จากนั้นก็กดเดินหน้าทีหนึ่ง รูปสีเขียว อ่าเรียบร้อยจากนั้นก็คลิกกลับที่รูปบ้านได้เลย เดี๋ยวผมจะทดลองป้อนสเปค Mazda สอง ตัวใหม่นะครับ ทุกขั้นตอนทำแบบเดิมจนกว่าจะถึงหน้าจอที่เป็นสัญลักษณ์ของเครื่องหมายบวกนะครับคลิกเข้าไป โอเคมันก็จะโชว์หน้าตามารูปแบบเดียวกัน จากนั้นก็ใส่ปีเหมือนเดิม สองพันยี่สิบ อ่า สองพันสิบเก้า นะครับตัวนี้ สองพันสิบเก้า Mazda รุ่นใส่เลขสองไป Mazda สอง จากนั้นให้คลิกที่มุม camber อ่ามุม camber นะครับแถวของมุม camber นะครับค่าที่เลือก หน้าจอแสดงผลก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยตรงนี้ค่าที่ได้มาก็คือลบศูนย์ ลบศูนย์แล้วก็คลิกช่องนี้ สองห้าลิปดาอ่ายี่สิบห้าลิปดาแล้วก็กด enter อ่ามันก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับทั้งสองข้างคลิกเข้าไป ลบศูนย์อย่าลืมเครื่องหมายลบนะครับมีความสำคัญมาก ยี่สิบห้าลิปดา สำหรับค่าเผื่อหนึ่งองศาวิธีการก็เหมือนเดิม ก็ใส่ลบหนึ่ง นะครับคลิกยี่สิบห้าลิปดา ยี่สิบห้าลิปดากด enter ลบหนึ่ง ยี่สิบห้ากด enter ค่าสูงสุดก็จะเป็น สี่สิบห้าลิปดาเป็นบวกนะครับ กด enter ค่า caster ที่ได้มาก็คือห้า เจ็ดลิปดาอ่าใส่ห้าองศา เจ็ดลิปดาใส่เจ็ดกด enter อ่านะครับ ห้า เจ็ด กด enter พิกัดเผื่อหนึ่งองศานะครับก็จะเป็นสี่ สี่ เจ็ดลิปดาป้อนเข้าไปเจ็ดลิปดา อันนี้ก็จะกลายเป็นหก เจ็ดลิปดากด enter สี่ เจ็ด หก เจ็ด ในส่วนของมุมโทสองมิลลิเมตรค่าเผื่อสามนะครับใส่เข้าไปสอง สองจุดศูนย์ ลบไปสามก็กลายเป็นลบหนึ่ง นะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นห้า ในส่วนของ มุมล้อหลังก็จะเป็นหนึ่งองศายี่สิบแปดลิบดา ลบนะครับลบหนึ่งองศา ยี่สิบแปด ลิบดา ลบหนึ่งองศา ยี่สิบแปดลิบดา ค่าพิกัดเผื่อหนึ่งองศา ก็จะกลายเป็นลบสอง องศา ยี่สิบแปด
วันนี้มีโลอยู่ เอาเรามาจาน
ลบสอง
เรามาจานต้องตั้งศูนย์ ให้ดูหน่อยนะเรามาจานนะ
ยี่สิบแปด
บอร์ดไลเนอร์นะ